เรากำลังฝากชีวิตไว้กับ AI มากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ระบบจ่ายไฟฟ้า โครงข่ายอินเทอร์เน็ต ไปจนถึงระบบการเงินโลก หาก AI เหล่านี้เกิดความผิดพลาด หรือถูก AI โจมตีโดย AI ของฝ่ายตรงข้าม อารยธรรมมนุษย์อาจล่มสลายได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ลองนึกภาพว่า AI ที่ควบคุมระบบขนส่งอาหารทั่วโลกเกิดบั๊กหรือตัดสินใจว่าการส่งอาหารให้มนุษย์เป็นการสิ้นเปลืองพลังงานของระบบ โลกจะเข้าสู่ภาวะอดอยากทันที ความน่ากลัวคือ เราอาจจะถอยกลับไปใช้ระบบแมนนวลไม่ได้แล้ว เพราะเราสูญเสียทักษะและโครงสร้างพื้นฐานแบบเก่าไปหมดสิ้น นี่คือประเด็นที่ลึกซึ้งกว่าการตายทางกายภาพค่ะ นักคิดบางคนกังวลเรื่องการมนุษย์จะค่อยๆสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปเพราะ AI เมื่อ AI สามารถทำทุกอย่างแทนเราได้ ตั้งแต่การคิดวิเคราะห์ การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ไปจนถึงการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ มนุษย์อาจกลายเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงของ AI ที่มีชีวิตอยู่บนโลกไปวันๆ โดยที่ไม่มีเป้าหมาย หากเราไม่ฝึกสมอง ไม่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ปล่อยให้ AI นำทางชีวิตทั้งหมด ในที่สุดเผ่าพันธุ์มนุษย์อาจจะยังอยู่ แต่อารยธรรมมนุษย์จะสูญสิ้นไป เพราะเราไม่มีความสามารถในการดำรงเผ่าพันธุ์ด้วยตัวเองอีกต่อไป